ฮวงจุ้ยรวยง่ายสำหรับเจ้าของโครงการและผู้อยู่อาศัย ตอน ฮวงจุ้ยอับโชค ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ผมฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่อยากจะดูดวงนะครับ หรือว่าสักยันต์หรือว่าเชิญไปดูฮวงจุ้ยนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ทางด้านหน้านะครับ ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ เก้า หนึ่ง สี่ เก้า เก้า หรือว่า Facebook Fanpage อาจารย์เอกธนกรซินแสรวยง่ายครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เอกธนกรครับ ซินแสรวยง่ายครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของฮวงจุ้ยอับโชคนะครับ ในเรื่องของฮวงจุ้ยอับโชคเนี่ยจริงๆแล้ว อาจารย์ก็ต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ครับว่า เอ่อสามารถที่จะไปประยุกต์ใช้ได้กับทั้งเจ้าของโครงการ แล้วก็ท่านผู้ชมที่จะ ไปเลือกบ้านเพื่อที่จะ ซื้ออยู่อาศัย นะครับ อันดับแรกครับ เราต้องเข้าใจกันครับว่า ในเรื่องของโชคลาภเนี่ยนะครับ มันจะมีหลายองค์ประกอบมากเลยนะครับ แต่ว่า อาจารย์จะเล่าสิ่งที่ทำให้เกิดความอัปมงคล หรือว่ามีผล หนักหน่วง กับโครงการบ้านแล้วก็ผู้อยู่อาศัย ก็คือเรื่องของห้องน้ำ ตำแหน่งการวางห้องน้ำแล้วก็ตำแหน่งการวาง บ่อบำบัดหรือว่าบ่อเกอะนะบ่อที่เป็นบ่อส้วมนะครับ อันนั้นเนี่ยนะสร้างความอัปมงคลมากในทางวิชาฮวงจุ้ยเนี่ย ถือสามาก รวมทั้งในเรื่องของ ท่อท่อที่เป็นท่อน้ำทิ้ง หรือว่าท่อที่เป็น ท่อโสโครกนะมันจะมีในทางฮวงจุ้ยเนี่ยจะมีท่อน้ำดีกับท่อน้ำเสีย ก็จะมีหลักการอยู่ วันนี้จะจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะ เอาทีละเรื่อง อันดับที่หนึ่งก่อน ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำเนี่ย ห้องน้ำควรจะต้อง อยู่ในโซนหลังบ้าน และจะต้องมีแดดส่องด้วย นะครับ ถ้ามีแดดส่องเข้ามาเนี่ย นะแดดเนี่ยจะเป็นตัวฆ่าเชื้อ นะฆ่าเชื้อ แล้วก็รูระบายอากาศนะครับ รูระบายอากาศของห้องน้ำเนี่ย บางบ้านเนี่ยนะคือด้วยความที่ อ่าตัวระบายอากาศเนี่ย ถ้าเป็นสมมุติว่าเป็นตึกแถว ตึกแถวมันจะไม่มีตัวระบายอากาศ ปรากฏว่าบางคนเนี่ย ข้างบนเป็นรูระบายอากาศ แล้วก็เป็นช่องนะแบบเป็นช่องเสร็จปุ๊บเวลาทำธุระ ปรากฏว่าคนภายนอกก็ได้ยินเสียงหมด นะทั้งเสียงทั้งกลิ่นมาหมด ในทางฮวงจุ้ยถือว่าอัปมงคล ตึกแถวเนี่ยจะมีข้อเสีย ที่แบบว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งบ้านที่ ห้องน้ำอยู่ใต้บันได คนเข้าไปตามอ่าคนเข้าไป ตามเข้าไปเป็นคนที่สองนี่เป็นไงแทบจะเป็นลมเลยถูกไหมฮะเพราะนั้นเองคือในทางฮวงจุ้ยถือว่าเสียหายมากถ้าเป็นไปได้ก็คือให้ไปอยู่ทางด้านหลังนะ ยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นปัจจุบันนะ ทาวน์เฮาส์บางบางพื้นที่ก็เป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเองคือถ้ามีความจำเป็นที่จะต้องอยู่ใต้บันไดจริง ก็จะต้องมีความสูงพอสมควร แล้วก็รูระบายอากาศเนี่ยจะต้องออกไปสู่นอกอาคารนะ ไปตัวนอกอาคาร อันนี้คือสำหรับท่านที่จะสร้างแบบสร้างบ้านสร้างทาวน์เฮาส์ก็ต้องพิจารณาตรงนี้ด้วย แล้วก็อีกอันหนึ่ง ประตูห้องน้ำเนี่ยนะครับ ประตูห้องน้ำเนี่ย ห้าม หัน ชนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวง อันนี้ก็ถือถือว่าอัปมงคลมากเลย ห้องน้ำประตูห้องน้ำนะ หันชนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวง ถือว่าอัปมงคลมาก แล้วก็อย่างหิ้งพระหิ้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอย่างบางคนคือจะวางหรือว่าจะแขวนรูปแปะรูปเนี่ย ต้องห้ามเป็นกำแพงเดียวกับชักโครกอันนี้นะอาจารย์อธิบายให้ฟังง่ายๆนะเรื่องห้องน้ำเนี่ยคือมีผลค่อนข้างจะสมมติฮวงจุ้ยคุณดีมาทุกเรื่องเลยนะ จัดมาอย่างดีคุณทำมาอย่างดี ปรากฏว่ามาเสียที่ห้องน้ำเนี่ย มีผลเสีย ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ทำให้จากดีพลิกเป็นร้ายได้เลยถ้าคุณสร้างบ้านขายเนี่ยก็อาจจะลูกค้าไม่ซื้อเลยก็ได้นะครับ บ่อบำบัดควรจะต้องอยู่นอกนอกอ่านอกตัวอาคาร นะนอกตัวอาคารหรือว่านอกตัวบ้านไปเลยนะถ้าเป็นไปได้นะ คราวนี้เขาก็ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของรูระบายอากาศเช่นกันดูทิศทางลม นะทิศทางลมถ้าเกิดว่าลมมันพัดเข้ามาเป็นไง กลิ่นเข้ามาในบ้านถือว่าเป็นอัปมงคลถ้าสิงแสไปดูและสิงแสเห็นสิงแสก็จะติงเลยเรื่องนี้นะครับ อ่าถ้าเกิดว่าผู้อยู่อาศัยนะผู้อยู่อาศัย ปรากฏว่าถ้าเกิดว่าบ้านเนี่ย อ่าลมจากห้องน้ำเนี่ยมันพัดออกมาสู่ นอกห้องครัวอ่าไม่ใช่นอกห้องครัวนอกห้องนอก อ่าจากห้องน้ำเนี่ยพัดมาสู่ในตัวบ้านเนี่ยจะส่งผลนะครับทำให้เอ่อคนในบ้านเนี่ย มีปัญหา เรื่องเสื่อมเสียเครดิตชื่อเสียง นะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะในวิชาฮวงจุ้ยถือว่าอับโชคนะครับต่อมานะ ห้องน้ำเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าหลายๆคนจะกลัวเรื่องของห้องประตูห้องน้ำ ชนกับ ประตูหน้าบ้านอันนี้คือสำคัญมากเลยทางฮวงจุ้ยถือว่าเสียหายมาก เสียหายอย่างรุนแรงมาก เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาถือว่า ทางฮวงจุ้ยบอกอัปมงคลแต่อาจารย์จะอธิบายให้ฟัง ถ้าสมมุติว่าประตูห้องน้ำกับประตูหน้าบ้านตรงกัน แล้วชักโครกตรงกับประตูห้องน้ำอีกเกิดอะไรขึ้น สมมุติว่า คุณเข้าห้องน้ำทำธุระอยู่ ประตูเกิดมันกรเสียหรือลูกบิดเสียตัวล็อกเสีย มันเกิดง้างออกมา ประตูเปิดคุณก็ไม่รู้ไม่รู้ตัวกำลังเล่นมือถืออยู่ ประตูห้องน้ำเปิด คนจากภายนอกก็มองเข้ามาเห็นพอดีเลยเห็นคุณกำลังทำภารกิจอยู่โป๊ะถูกไหม เป็นไงเขาก็เอาเอาไปพูดว่าโอ้โหนี่อลางชางเลยถูกไหมนะนี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เขาเรียกว่าอัปมงคล ในทางวิชาฮวงจุ้ยก็ถือสามากเลยห้าม นะ ตอนนี้คือคือคุณรู้แล้วนะว่าหนึ่ง ห้องน้ำเนี่ยควรจะต้องอยู่ทางด้านหลังนะ อันที่สอง ห้องน้ำเนี่ยควรจะต้องดูรูระบายอากาศให้ดี อันที่สามท่อไอเกี่ยวกับไอบ่อเกอะ ควรจะต้องอยู่นอกตัวบ้านนะมาอยู่หน้าบ้านไม่ได้นะถ้ามาอยู่หน้าโครงการไอมาอยู่หน้าหน้าบ้านนะ ปรากฏว่าลูกบ้านของคุณหรือว่าผู้อยู่อาศัยเนี่ยทำธุรกิจกิจการจะเจ๊งนะ เขาก็ห้ามนะเพราะฉะนั้นเองคือให้ไปอยู่ทางด้านหลัง นะจะดีกว่านะครับคนทำโครงการบ้านนะสิงแสเวลาไปดูสิงแสจะเดินไปดูนะว่าเออท่อบำบัดอยู่ตรงไหนปรากฏอยู่หน้าบ้านเลยตรงลานหญ้าซวยเลยเพราะลานหญ้าเนี่ยทางฮวงจุ้ยเนี่ยถือว่าเป็นลานรับโชคนะเป็นลานรับโชคปรากฏว่า พอคุณเอาไอ้บ่อเกอะไปอยู่ด้านหน้าซวยเลยความอัปมงคลมาแล้วบางครั้งไอ้บ่อเกอะเนี่ย มันจะมีกลิ่นไง ฮะมันจะมีกลิ่นแล้วบางหมู่บ้านใช่ป่ะไอ้บ้านแบบ อ่าที่เขาเรียกอะไรอ่ะ ไอ้บ่อเกอะมันจะมารวมอยู่ตรงเนี้ยเอออันนี้ก็ก็ต้องระวังเหมือนกันในท่อที่แบบว่ารวมๆอ่ะอ่าอันนี้ก็ต้องระวังนะครับทางฮวงจุ้ยถือสามากนะครับเรื่องกลิ่น นะครับต่อมานะเมื่อกี้เราอ่าข้อที่สี่ก็คือเราเห็นในเรื่องของ ประตูที่ตรงกับห้องน้ำอันนี้ก็ถือสามากต่อมาห้องน้ำห้ามตรงกับบันไดอันนี้ทางฮวงจุ้ยก็ถือสามากเช่นกัน ประตูห้องน้ำห้ามชนหิ้งห้ามชนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ห้ามชนโต๊ะทำงาน ห้ามชนหันห้ามหันหน้าออกหน้าบ้าน ห้ามชนเตียงนอน นะก็ถือว่าเรื่องกลิ่นใครที่นอนติดกับ ห้องน้ำอย่างเงี้ยก็อัปมงคลมากนะ อัปมงคลที่หนึ่งคือเวลาคนลุกเข้ามาห้องน้ำเขาเข้าห้องน้ำปุ๊บเขากดชักโครก พอเขาออกไปแล้วเขาไปนอนแล้วไอ้ชักโครกยังทำงานเงืดน้ำมันก็ จอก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 เสร็จปุ๊บ ไอ้คนที่หนึ่งเข้าเสร็จปุ๊บไอ้คนที่สองเข้าต่ออีกเกิดอะไรขึ้น ไม่จบไม่สิ้นนาที <laughs> ไม่จบไม่สิ้นทีไอ้คนนอนอยู่ข้างๆได้โดนทั้งกลิ่นโดนทั้งเสียงก็เลย ห้ามเขาก็ถือสานะครับเรื่องเรื่องนี้ ส่วนห้องน้ำในห้องนอนห้องน้ำในห้องนอนคือ ถ้าจะเป็นห้องน้ำในห้องนอนเขาก็ห้ามชักโครก อ่าเป็นกำแพงเดียวกับ เป็นกำแพงเดียวที่ติดกับอ่าเขาเรียกว่าเตียงนอน บาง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 โครงการเนี่ยอันนี้คืออาจารย์เคยเห็นนะวางเตียงนอนเนี่ย วางเตียงนอนหัวเตียงเนี่ย หรือว่าจุดที่จะให้ลูกค้าวางเตียงนอนเนี่ย เป็นจุดที่ พอเอากำแพงกั้น อีกด้านหนึ่งของกำแพงเป็นชักโครกอย่างนี้ถือว่าเสียหายแต่ถ้าเกิดว่าไอ้ชักโครกเนี่ยหรือว่ามันอยู่ทางด้านปลายเท้า นะเป็นกำแพงอยู่ปลายเท้าแล้วมันก็จะมีสเปซช่องว่างให้เราเดินอันนี้ก็จะไม่ค่อยมีปัญหา นะไม่ค่อยมีปัญหาหรือว่าชักโครกอยู่ฝั่งตรงข้ามอันนี้ก็จะไม่ค่อยมีปัญหา และจะมีปัญหาเรื่องว่าเรากับเขาเนี่ยอยู่เรากับชักโครกเนี่ยอยู่ใกล้กัน อันนี้จะเป็นปัญหา ห้องทำงานผู้บริหาร นะห้องทำงานผู้บริหารเนี่ยเขาก็ห้ามเช่นกันนะเขาก็ดูเรื่องกลิ่นเรื่องประตูนะ ทางที่ดีคือเขาก็จะว่าห้องน้ำที่ดีเนี่ย คืออยู่ในจุดที่มองไม่เห็น ไม่เห็นทางฮวงจุ้ยแปลว่าไม่มีไม่เห็นแปลว่าไม่มี นะถ้าอยากรวยเนี่ยต้องวางตำแหน่งห้องน้ำให้ดี เสร็จแล้ว อย่างบางบ้านเนี่ยคือพื้นที่จำกัด พื้นที่จำกัดเนี่ยก็ต้องดูเรื่องอากาศถ่ายเท เรื่องแสง ในวิชาฮวงจุ้ยเนี่ยเขาจะถือสาเรื่องแสงและลม แล้วก็น้ำแสงลมน้ำเนี่ยเขาจะถือสามาก ความจริงต้องบอกว่าแสงสีเสียงแสงสีเสียงลมน้ำ นะห้าประการนี้ทางฮวงจุ้ยถือสาหมด ต่อมากลับมาเรื่องห้องน้ำนะห้องน้ำจะต้องมีแสงสาดเข้ามานะเพื่อฆ่าเชื้อถูกไหม ลมอากาศถ่ายเทต้องดีแต่ว่าเขาก็จะต้องดูทิศทางลมว่าลมเนี่ยมันพัดเข้ามาในส่วนตัวห้องน้ำและกลิ่นจากห้องน้ำเนี่ยมันจะออกไปไหมอันนี้เขาก็ถือสามากถ้าเป็นร้านอาหารซวยเลยนะถ้าวันไหนส้วมเต็มโอ้โหคุณเอ้ยไม่ต้องพูดถึงนะเป็นห้องแอร์ด้วยหนักเลยหนักเลยนะครับเขาก็ถือสาเพราะนั้นเองก็ต้องก็ต้องดูเรื่องตรงนี้ มันส่งผลให้อับโชคจริงๆนะส่งผลให้อับโชคจริงๆนี่เรื่องห้องน้ำเป็นเรื่องใหญ่ ต่อมา เรื่องของ เอ่อ ประตูต่างๆ ประตูต่างๆเนี่ยนะครับทางฮวงจุ้ยเนี่ยก็ถือสาเรื่องห้ามประตูตรงกับโต๊ะทำงานห้ามประตูตรงกับเตียงนอนห้ามประตูตรงกับเอ่อ เขาเรียกว่า ห้ามประตูตรงกับโต๊ะเก็บตังค์ อันนี้ก็ถือสามากนะครับก็ทำให้ความร่ำรวยไม่เกิดขึ้น กับ ผู้อยู่อาศัยหรือว่าผู้ที่เป็นนักบริหาร หรือผู้ที่นั่งตรงกับประตูนอกเสียจากว่าประตูตรงนี้ไม่ค่อยได้ใช้งาน นะคือมันเปิดใช้น้อยมากเลย ก็จะไม่ค่อยมีผล นะไม่ค่อยมีผล จะมีผลมากคือเมื่อเมื่อมันต้องใช้งาน ตำแหน่งการวางตีจูเอียะนะหรือว่าพระภูมิ ก็ถือสาอีกว่า ห้ามวางในตำแหน่งที่เป็นไอ ท่อระบายน้ำ นะหรือว่าบ่อเกอะเนี่ยนะโอ้ห้ามเลยถือว่าอัปมงคลอย่างรุนแรงทางฮวงจุ้ยถือสา อีกจุดหนึ่งกลับมาเรื่องห้องน้ำอีกนิดหนึ่งนะอีกจุดหนึ่งเรื่องห้องน้ำก็คือเรื่องของ ไอ ท่อน้ำท่อน้ำเสียเนี่ย ควรจะต้องชิดไปทางใดทางหนึ่งห้ามวิ่งผ่ากลางบ้านถือว่าอัปมงคล แล้วก็ห้องน้ำสำหรับบ้านเดี่ยวบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะบางทีมันจะมีหลายๆห้องใช่ไหม อาจารย์มีเพื่อนๆที่สร้างบ้านขายเนี่ยบางคนคือในห้องตรงโซนกลางมันมีห้องนอนแล้วก็เลยเอาห้องน้ำเนี่ยอยู่โซนใจกลางบ้านซวยนะถือว่าอัปมงคล ในโซนใจกลางบ้านผ่าเป็นเส้นแนวตรงเส้นแนวขวาง นะแบ่งครึ่งแล้วอ่ะนะถ้ามันอยู่ในโซนกลางๆบ้านถือว่าอัปมงคลทั้งสิ้นห้องน้ำเนี่ยควรชิดซ้ายชิดขวาไปแต่ต้องอยู่ทางด้านหลังถ้าอยู่ทางด้านหน้าอัปมงคลทั้งสิ้น แล้วก็ตำแหน่งห้องน้ำ ห้ามวางอยู่เหนือ โต๊ะทำงาน ส่วนไอ้ตำแหน่งบ่อเกอะ บ่อเกอะ คือบ่อบำบัดน้ำเสียเนี่ยห้ามโต๊ะทำงานเราไปนั่งตั้งทับเช่นกันถือว่าอัปมงคลโอ้โหนี่เล่ามานะนี่คือเป็นฮวงจุ้ยอับโชคทั้งสิ้นนะทำแบบนี้คือไม่มีโชคเลยนะแล้วก็อย่างอย่างสมมุติถ้าเป็นร้านขายข้าวร้านขายอาหารใช่ไหมเราทำครัวอย่างเงี้ยปรากฏว่าไอ้ห้องครัวของเรา ไอ้ตรงตำแหน่งเตาเตาไฟหรือว่าตรงตำแหน่งที่เราทำครัวเนี่ยถ้ามันมีไอ้บ่อบำบัดอยู่นะไอ้ตรงนี้เนี่ยก็ต้องก็ต้องระวังนะก็ถือว่าอัปมงคลเช่นกันเพราะเขากลัวเรื่องกลิ่น ถ้ามันไม่มีกลิ่นขึ้นมามันไม่มีปัญหาแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันมีกลิ่นมันมีปัญหา เพราะฉะนั้นเองเขาก็จะถือสาเรื่องนี้ค่อนข้างมาก ถ้าเป็นแบบด้วยเนื้อที่จำกัด ก็จริงๆแล้วทางฮวงจุ้ยก็ถือว่า ถ้าหนึ่งถ้ามองไม่เห็นแปลว่าไม่มีสอง ถ้ากลิ่นมันฟ้องต้องรีบจัดการแก้ไขไม่งั้นคนในบ้านจะ ไม่อยู่เย็นเป็นสุข อาจารย์เล่ามาขนาดนี้วันนี้นะ เรื่องห้องน้ำเนี่ย ส่งผลอย่างรุนแรงนะแล้วอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง หน้าห้องหน้าอ่าสมมติเราเปิดประตูเข้าไปในห้องน้ำมีกระจกไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดว่า เราเอากระจกมาวางหน้าห้องน้ำและก็ในในเงาของกระจกเนี่ยมาสะท้อนประตูห้องน้ำเท่ากับว่าคุณมีห้องน้ำอ่ะ สองสองห้องห้องหนึ่งคืออยู่ในกระจก อีกห้องหนึ่งคือเป็นห้องที่ใช้งานจริงๆ ทางฮวงจุ้ยถือว่าอัปมงคลคูณสอง นะคุณต้องรู้ไว้นะ กลับไปฟังนะที่อาจารย์บอกนะอันนี้คือหลักใหญ่ใจความนะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ เอ่อบันไดห้ามหันออกหน้าบ้านอันนี้ก็เป็นเรื่องอัปมงคล ห้ามหันออกหน้าบ้านเพราะว่าเวลาหันออกหน้าบ้านจะเกิดอะไรขึ้นมันจะส่งผลครับเมื่อเวลาที่คุณมีลูกสาวหรือว่ามีผู้หญิงในบ้านใส่กระโปรงขาสั้นหรือว่ากระโปรงสั้นแล้วเวลาเดินขึ้นบันได คนที่มองจากภายนอกเขาก็จะแอบมองใต้กระโปรงได้ คือมองเห็นก้นที่มันยักย้ายนะครับ หรือนะครับ หรือไอ้บันไดที่มันมีรูด้านล่างนะครับ ให้นึกถึงบันไดเอ่อ เรียกบันไดหนีไฟใช่ไหมคล้ายๆ หรือบันไดอะไรก็แต่ที่มันเป็นกระจกก็ดี หรือเป็นรูด้านล่างเนี่ย ทางฮวงจุ้ยถือสาทั้งสิ้นครับ ว่า จะเป็นจุดที่ คนแอบมองเราได้ รวมทั้งบางบาง บางที่เนี่ย ในในสายวิชาฮวงจุ้ยเนี่ยบางทีก็ถือสาเรื่องของ อ่า เขาเรียกว่าอะไร ช่องบันไดด้านข้าง ทางฮวงจุ้ยบอกว่าทำให้เงินทองรั่วไหลแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เวลาที่คนเดินขึ้นบันได และอีกคนหนึ่งมองมุมทะแยงก็จะมองเห็นกางเกงใน ในทางฮวงจุ้ยก็ถือสาเรื่องนี้ ทางฮวงจุ้ยในบางอันเขาก็ถือว่าควรจะต้องปิดทึบ แต่สำหรับส่วนตัวอาจารย์เองอาจารย์ก็มองว่ามันก็มีหลักเหตุและผล ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ลองพิจารณาดูว่าเราจะเอาแบบไหนนะครับ เอาล่ะนะเล่ามาถึงตอนนี้ ถ้าเกิดว่าท่านอยากจะสักยันต์อยากจะดูดวงหรือว่าอยากจะเชิญอาจารย์ไปดูฮวงจุ้ย ก็ติดต่อได้ที่เบอร์ทางด้านหน้านะครับ ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ เก้า หนึ่ง สี่ เก้า เก้า หรือว่า Facebook Fanpage อาจารย์เอก ธนกร ซินแสรวยง่ายครับ ผมยินดีที่จะให้คำแนะนำทุกๆคนนะครับ เอาล่ะ เวลาหมดหมดเวลาก็ขอให้ท่านรวยๆทุกคนนะครับ สวัสดีครับ